อืม มาต่อกัน อี พี สองนะจ๊ะนะจ๊ะ ไปเลยไปเลย ในครั้งนี้ผมปิดแชทให้นะครับ นี่อ่า เดี๋ยวเราไปตอนที่เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ ทุกคนครับตอนนี้เกมก็จะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้สิบเจ็ดคนแล้วนะครับ เอิ่ม เยอะมากๆเลยนะครับ อ่า อ๋อ โอ้โห เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก กระโดดไม่ขึ้น ดูข้างล่างสีแดงหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคน สี่บล็อกโอ้ยเกมเริ่มพอดี เดี๋ยวเอ็น ไม่เพื่อนแย่ง นี่ครับ ไปต่อบล็อกเพื่อนเพื่อนเราไปเพื่อนเราไป เพื่อนเราไปลบลบ โอเคเพื่อนขอบคุณนะ เอ้า เพื่อนเราไป ไม่นะ โอ้ยล่วงฟัดบิดล่วงไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวก๊อตบิดเลยนะ ฟาดบิดไม่เป็นเนี่ยโชว์ก๊อตบิดเลย ไม่ ถ้าบล็อกเยอะๆเดี๋ยวโชว์ก๊อตบิดเลยนะ ไปลัคกี้บ็อก โอ้ย เซิร์ฟเซิร์ฟเป็นไรเนี่ยอ๋อ เซิร์ฟโอ้โห อ๋อ อะไรเนี่ยขึ้นไม่ได้ คนอื่นเขาไปกลางกันหมดแล้ว เพื่อนเดี๋ยวเราต่อเอง fast bridge ไม่ได้ก็ต่ออย่างเงี้ยแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว fast bridge ไป เอ้าเพื่อนโยนบล็อกอะไรเนี่ย โหโยนไม่โยนไม่โดนตัว ล่วงแยะ โอ้ ทำไมตอนฝึกนี่แม่นแม่น เอ้ยจะมีมีคนจะมาอ๋อเพื่อนต่อ ตกใจ มันก็จะมีคนมาซะอีก ไปกันเถอะเพื่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ เอ้ยโอ้โหเขาได้ธนูไฟกันหมดแล้วเนี่ย เอา จบแล้วจบแล้ว เพื่อนขอทองสองก้อนเอ้ยขอเหล็กสองก้อน ได้ไหม ทำไมเปิ้ลทอง คงไม่ต้องแล้วล่ะ เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ อืม ไม่เป็นไรถึงเราจะโดนธนูไฟ โอ้ยกระโดดเลย ไม่นะ เป็นเพราะเพื่อนคนเดียวเลยเนี่ย โอ้ อ่าอันนี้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  เลือกผิด อันนี้ไปอันนี้มา อ่าคู่กับอันนี้ไปเลย ไปยาวไปยาวไป เสียงเกมดังไหม ไม่น่าจะมีคนยิง อ๋อจะยิงเหรอจะยิงเหรอเอาโอ้ยโอ้ย อ๋อจะยิงเหรอ โอ้ยตายเลยของโหดมากคนนั้น เพื่อนได้เหล็กเยอะแน่เลยเนี่ย เอาไป โอ้ยโอ้ยได้ธนูธนู เดี๋ยวไปแอบยิงตรงนู้นดีกว่า อืมอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะ เหลืออาหาร อ่า ชุดเกราะได้ไหม เอาเสื้อไป ตกใจหมด เพื่อนลบ แค่นี้พอตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  หมดแล้วนะครับก็ไปแลกบล็อกเลย อ่า พอเพื่อน ตัดทางเอาไว้ ถ้าหนูไม่ไปอะเนี่ย อ๋อ ยิงโดนไหมยิงโดนไหม ดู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 มันต่อดูมันต่อ มันต้อง ต่อลงนั่นไง นี่ครับทุกคน อ๋อโอ้ยตายเลยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเตียง เพื่อนกำลังเดือดร้อน ล่วง เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เพื่อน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  เพื่อนสู้มัน มันมาแล้ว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  อ๋ออยู่บน อ๋อ ไม่มีคนกำลังมา เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนไม่นะ อ๋อไม่ แย่แล้วแย่แล้ว รีบรีบเลยรีบเลยเน้อทำไมล่ะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเราไม่มีที่ขุดอะ เหนื่อยแยะไปไปไป มันอยู่ตรงนู้น อ๋อทุบอ๋อทุบเหรอจะเอาเหรอ เอาจะเอาเหรอ เอาต่อขึ้นเอาต่อขึ้นนะ เอาต่อขึ้นเอามาสิ อ๋อติดติดเอาโอ้โห ไม่น่าห้าวเลย ไม้สติ๊ก ใช่ไม้สติ๊กผสมนมตูดของพี่ต้าไกทากอน เราต้องรีบไปช่วยเพื่อน นายลงไป กระตุกกระตุก บล็อกมีแค่นี้เอง ยืนนิ่งกันหมดเลยอะ โอเคได้บล็อกแล้วครับ ไม่มีที่ขุดอีก เจริญละ ขอที่ขุดหน่อยเพื่อน เอาบลอนซ์มาก็ได้ น่าจะได้แล้ว ที่ขุดอ่าโอเคใช่ใช่ใช่ เพื่อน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  เกมนี้ไม่ค่อยเอาจริงเลย ไม่เหมือนเกม ที่แล้วยังเกมที่แล้วไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เล่นโหดมาก ต้องขโมยบล็อก โอ้โหธนูไฟ จบ เดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะ อี หนึ่งสอง อ่ะแค่นี้ก็ได้อ่ะ ยังจะล่วงอีก รู้สึกเหมือนจะลืมเอาที่ขุดมานะครับ บล็อกน้อยไปอีก ต้องบล็อกต้องสองกอง ต้องการบล็อกสองกองอะ เล่นได้โหดแน่นอน อ๋อคนละสีกันเหรอ โอ้โห ใช่เปล่าใช่เปล่า สีเดียวกัน อ๋อยิงธนูมา ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ฮึฮึ ฮึฮึเสื้อเออ ที่ขุดเอออาหาร ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ไหมใช่ไหม อย่าบอกนะว่ามันมาอยู่บนหัวแล้วเพื่อน อ่าดูไปดูไปดูไป นั่นเพื่อนเหรอ เฮ้ยคนนู้นอ๋อเพื่อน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 หมดเลย แอปเปิลทองแอปเปิลทอง พอดีโอเค อันนี้ด้วย อ่า แลกของมาสักขนาดนี้แล้วยังจะยิงอีกเนาะ อี นั่นนั่นนั่นเป็นไงล่ะ เลิก